กี้นะอร่อยนะ
ครับ
อ่ะกิน เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของคุณป้าสนั่นนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดของคุณป้าสนั่นนะครับปั่นเองกับมือนะฮะ
เครื่องปั่นก็พังไปแล้ว
อือหือ
อืม
ถ่ายยัง
กดเลยกดเลย
หายแล้ว
เดี๋ยวพี่จะไปใส่
ถ่ายยัง สวัสดีครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Channel นะครับ วันนี้อยู่กับผม yutthapong นะครับมากินข้าวด้วยกันครับอันนี้อยู่กับน้องหลอยนะครับหลอยสนิม
สวัสดีครับผมจ่าร้อยสนิมคลาสสิกครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ yutthapong Channel นะครับ
ทำอะไรกันเนี่ย
วันนี้ก็มี เมนูคอหมูย่างแล้วก็ หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่ จุ้แจ่วครับ เป็นเมนูอีสานบ้านเฮาครับ
แซ่บบ่แซ่บบ่
กับสไตล์ครัว yutthapong ครับแซ่บครับแซ่บอีหลีครับ
ครับ สวัสดีครับวันนี้มาทักทายนะครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกัน3วันนะครับ ก็คิดถึงทุกท่านนะครับ อ่ะถ่ายกับข้าวถ่ายบรรยากาศนะครับอ่ะซูมเข้ามากล้องซูมเข้ามา ซูมเข้ามาให้เห็นนี่นะตอนนี้กินหมูย่างนะครับ <coughs> หมูกระทะนะครับอยู่กับน้องหลอยนะครับ
ครับ
คิดถึงทุกท่านนะครับคิดถึงทุกท่าน แล้วก็ เสาร์นี้นะครับ เราจะออกไป เที่ยวตลาดกันนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับเนื่องจาก ติดปัญหานะครับก็คือหน้านะครับได้รับอันตรายนะครับจากแอลกอฮอล์นะครับมันก็เลยทำให้แพ้นะครับก็เลย เกิด เป็นผื่นนะเป็นผื่นนะครับ
เป็นรอย เล็กน้อยครับ
รอยเล็กน้อยตอนนี้ก็หายแล้วครับเหลืออีกนิดนึงนะครับนะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ yutthapong Channel กับทีมงานหลอยสนิมซาวนะครับ <laughs> อ่ะ กินหลอยกินไม่ใช่นั่งฟังอย่างเดียวกินไปด้วยฟังไปด้วย
ครับ
กินเข้าไปนะครับ ทุกท่านนะครับมากินข้าวด้วยกันครับพี่น้องนะครับ
นี่ครับ คอหมูย่างนะครับคอหมูย่างครับเดี๋ยวจิ้มให้ดูครับ
<laughs>
แซ่บจะบอกใครครับแซ่บอีหลี แซ่บสไตล์
เป็น เนื้อหนังนะครับเนื้อหนัง
อีสาน
มังสา
เนื้อหนังนะ
<laughs> เนื้อหนังมังสา
แล้วก็
ที่ติดด่านไฟ
ย่างกระทะไฟฟ้านะครับ
แล้วมันไหนเนี่ย
กินง่ายๆครับกับบรรยากาศเย็นๆนะครับ คิดถึงพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับแต่ด้วย
หอยครับ
ช่วงนี้ ไม่มีเวลาได้เจอกันเลยนะครับ
หอยเชอรี่
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะไปตลาดกันนะครับไปเดินดูผลไม้นะครับเช็คราคาผลไม้ให้กับพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับเพื่อนๆน้องๆนะครับ เจอกันก็ทักทายกันได้นะครับ ไปตลาดกันนะครับ ไม่ลืมยังไม่ลืมกันครับ มา อันนี้ก็มีกุ้งนะ มีกุ้งมีหมูนะครับเป็นหม้อซุกี้นะอร่อยนะ
ครับ
อ่ะกิน
อันนี้เป็นหอยครับหอยเชอรี่
สั้นๆนะฮะวันนี้มาสั้นๆนะครับทักทายสวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ เจอกันแน่นอนครับอาทิตย์นี้ อ่ะนี่ดูน้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับกล้องเข้ามานี่หน่อยเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของคุณป้าสนั่นนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดของคุณป้าสนั่นนะครับปั่นเองกับมือนะฮะ
เครื่องปั่นก็พังไปแล้ว อืม
อ่ะไว้กิน
นี่ครับกุ้งครับกุ้งกุลาครับกุลาขาวครับไม่ใช่กุลาดำครับกุลาขาวเวลาย่างมาสีนี้นะส้ม
อันนี้ใส่ชีสด้วยนะไม่ใช่เป็นเนย
ออกแดงๆนิดหน่อย ครับ นะครับ
นะครับเป็นเนย
เนยนี่มาจากนั่นนะครับเนเธอร์แลนด์ครับเนยสั่งตรงมาจากเนเธอร์แลนด์ครับ
<laughs> โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้มาทักทายนะครับผมไม่ลงคลิปมา3วันเต็มนะครับคิดถึงทุกท่านนะครับฝากเข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันนะครับ มีอะไรก็มาคุยกันได้นะครับผมคิดถึงทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยอาทิตย์หน้าวันเสาร์นี้นะครับ
วันเสาร์
นะผมจะออกไปตลาดนะครับเจอกันที่ตลาดครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ